ย ไม่โลแล้ว 2 โลแล้ว
2 โลพี่
2 โลหรือ 3 โลนี่
เอา โดนแล้วครับ
จอกหรือตะเพียนวะ
มันเหมือนยี่สกพี่
ไม่ใช่
ไม่เห็นเป็นสีน้ำตาลนะ
ไม่ใช่ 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 เป็นแบน
เพียนใหญ่เหรอ ตะเพียนใหญ่
ใหญ่ เพียนใช่โลกว่า
โอ้ ตะเพียนโลกว่าเลยพี่
บอกแล้วพี่ดูแล้วเหมือนตะเพียน
เห็นจะเป็นหลังสีน้ำตาลไง โอ้ ตะเพียนไซส์โล โอ้โห แอ่น แอ่นเต็มที่เลยครับ
หักเนาะ
โอ้
โอ้ย ไม่โลแล้ว 2 โลแล้ว
2 โลพี่
2 โลหรือ 3 โลนี่
2 โลอยู่หรอก
โอ้ย หน่อยเดียว
จะหลุดละ